กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไม่ทำให้จ่อยนะครับผม วันนี้พาพี่น้องนะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับของ ต้นมะเขือเทศนะครับ วันนี้มาพันยอดนะครับสองคนนะครับ ได้รับมอบหมายจากนายจ้างมาพันยอดนะครับผม ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ จากช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับผม วันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดู การเปลี่ยนแปลงนะครับของต้นมะเขือเทศนะครับโตเร็วมากนะครับ เพราะว่า นายจ้างค่อนข้างที่จะบังคับนะครับ บังคับไม่โตปกติฤดูหนาวอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยโตนะครับ ต้นมะเขือเทศ แต่ว่าตอนนี้โตเร็วมากนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมะเขือเทศ อิสราเอลครับผมไปดูกันเลยครับ นี่นะครับผมดูมาดูต้นมะเขือเทศนะครับอาอายุก็ประมาณเดือนเศษๆนะครับ ผมนี่ มาพันยอดรอบที่สามแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ พันยอดเราก็จะพันอย่างนี้นะครับ เราก็จะตัด นี่ครับ ใช้กรรไกรตัดแขนงมันออกนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตัด ตัด แล้วก็แต่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ตัดนะครับ เริ่มเป็นติดลูกแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็นี่ครับนายจ้างก็ใช้ผึ้งนะครับ ในการผสมเกสรนะครับ นี่ครับพี่น้อง ดูนะครับ นี่คือรังผึ้งนะครับ ถามว่าต่อยเจ็บไหมนะครับ ถ้าคนแพ้ก็ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ นี่ครับ ผึ้งผสมเกสรนะครับ จะใส่อยู่ที่ โอ้เยอะอยู่นะครับ หลายกล่องอยู่นะครับนี่ครับ นี่กล่องที่หนึ่ง นี่ครับ กล่องที่สองนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่คือรูของรังผึ้งนะครับ นี่ผสมเกสรนี่ครับกด นี่ ก็จะบินตอมอย่างนี้นะครับ นี่มาดูมะเขือเทศนะครับ เริ่มติดลูกแล้วนะครับ นี่นะครับมะเขือเทศนี่ครับ ติดลูกละนี่ อายุเดือนกว่าๆนี่ครับ เริ่มติดลูกดูดอกนะครับ มีผึ้งนะครับ มาผสมเกสรนะครับ วันนี้ก็ได้รับมาใหม่จากนายจ้างนะครับ มาพันยอดสองคนนะครับ เหลืออีกสองคำลนนะครับเขาเรียกคำลนอย่างนี้เขาเรียกคำลนนะครับสองคำลนสุดท้ายนะครับ ก็จะเสร็จก็จะเสร็จประมาณสักสี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงเย็นนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดสิบชั่วโมงนะครับถามว่าพันยากไหมก็ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ แล้วแต่เราจะเข้าใจนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศนะครับคำพม่าถามว่าร้อนไหม ข้างนอกหนาวนะครับข้างในเนี่ยร้อนถึงร้อนมากนะครับร้อนอบอ้าวเลยครับข้างใน เพราะว่านายจ้างจะปิดทุกทุกทิศทุกทางเห็นไหมครับ ใช้ถุงพลาสติกเออใช้ผ้าพลาสติกนะครับปิดคลุมไม่หมดนะครับ จะเปิดรับอากาศเฉพาะ ด้านโน้นนะครับเพราะว่าลูกน้องมาทำงานนะครับหายใจไม่ออก นี่ครับเปิด ให้อากาศถ่ายเทบ้างนะครับร้อนร้อนถึงร้อนมากนะครับนี่ครับ บรรยากาศในคำพม่านะครับ ก็ข้างนอกก็อุณหภูมิแปดองศานะครับ ข้างในคำพม่าก็ประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศาเซลเซียสนะครับผม นี่ครับ ดูครับเสียงนี่ นี่เป็นน้ำเอ่อน้ำค้างนะครับที่ติดอยู่หลังคานะครับหยดลงมา มาดูมะเขือเทศสวยมากเลยนะครับนี่ เริ่มติดลูกแล้วครับ ติด เวลาเขาตัดนะครับเขาจะตัดนี่ครับพวงหนึ่งจะมีห้านะครับเขาเรียก บี ไอ บี ไอ ที่ผมแปลดูนะครับในกล่องของนายจ้างผมนะครับเอาอ่า Google ดูนะครับแปลดูก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ ชนชั้นสูงแบบเขาแปลมาอย่างนี้นะครับเป็นภาษาฮิบรูนะครับนี่ มะเขือเทศสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม บรรยากาศก็สู้ตายนะครับแรงงานผ่านศึกนะครับ อตอนนี้ก็เสียงปืนเสียงอะไรเงียบนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับเริ่มทำสัญญาหยุดยิงกันมานะครับ เงียบเหงามากเลยครับเสียงปืนไม่ได้ยินเลยนะครับเสียง เอ่อ เอฟ สิบหก บินล่อนก็ไม่ไม่มีนะครับเงียบกริบเลยนะครับพี่น้อง สำหรับแรงงานไทยนะครับสำหรับ ที ไอ ซี รุ่นที่สิบ เจ็ดนะครับก็กำลังทยอยกันมานะครับมามาครับมา ล่าเงินเช็คด้วยกันนะครับตอนนี้เรทเงินกูอยู่ที่ เก้าจุดกว่าๆนะครับผมส่งบ้านก็ พอได้อยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเตรียมตัวทำงานให้นายจ้างก่อนนะครับเพิ่งพักกินข้าวนะครับผมวันนี้ก็สู้ตายนะครับแรงงานผ่านศึก สู้ๆครับผม